สวัสดีครับก็มาอยู่กับผมนะครับแฟรงค์นะครับขอตั้งกล้องแป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ ก็อย่างที่สัญญากันเอาไว้เพราะว่าผมจะเอาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยไอตัวเนี้ย นะครับ อันแหละมันเป็นเหมือน หัวมังกร นี่ครับผมตัวด้านข้าง ราคา199 บาทนะครับ นี่ครับผม มังกรนี่รวมร่างก็มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวผมต่อเสร็จแล้วล่ะอุ้ย เอาไปดิ โอ้ย โอ้ย นี่แหละครับมันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เห็นกันแล้วนะครับ ก็มาดูตัวนี้นะครับ อันนี้คือตัวโกงนะครับเนี่ยไอ้นะที่ผมถืออยู่เนี่ย ส่วนสีเขียวมันเป็นตัวพระเอกครับผม สุดยอดมาก โอเคนะ อุ้ยกรงเล็บมันหาย แล้ว โอ้โหกรงเล็บ ไม่นะ กรงเล็บหลุดครับผม ขอไปแป๊บนึง ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอให้เธอจงไว้ใจ และศรัทธา ตึง ตึง ตึงก็รีวิวอยู่นี่ไง ตึง ตึงตึง มาครับ นี่ครับ มันมีหางครับผมเห็นไหม หางมันเหมือนกรงเล็บเลย เห็นไหมครับนี่ดินจาโกโอ้ย จ้ะ อันนี้คือดินจานะครับเนี่ย ชมอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ ดินจาตัวเขียวนะ สุดยอด ตั้งไว้นี้ กล้องครั้งนี้มันก็จะมืดหน่อยนะครับ ผมจะให้ดูรายละเอียดนะครับตรงนี้มัน ยิงได้ครับผมเนี่ยนะ ผมให้ดูแป๊บนึง ไหนวะ ผมให้ดูนะครับดึงกล้องมาก่อน นี่แหละครับ ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นนะขอแสงไฟก่อน ดูนะครับ นี่แหละครับ เป็นไงครับนี่ครับตัวโกงนะครับเอ้ย ตัวโกง หน้าตาสิ ครับ โคตรโหดจังว่ะ ดูพระเอกนะครับนี่ครับผม กล่องนะครับเป็นนะครับ เห็นนะกล่องเป็นอย่างนี้ครับ ด้านข้างได้นะครับ ดูด้านหลังที่ครับ เห็นนะมันก็จะมีอะไรบอกมาหลายอย่างครับ ถ้าสองตัวนี้รวมร่างกันผมซื้อมาแล้วสองตัวเนี้ยเห็นนะ เห็นตรงไฟที่ผมชี้ไหมเนี่ยเห็นไหม แหละสองอันเนี้ยมารวมร่างกันมันก็จะได้อันนี้ครับผม นี่อย่างที่เห็นกันนะ ตัวใหญ่เริ่มเลยนะอันเนี้ย ส่วนไอ้โกงก็ รวมร่างกันก็โอเคนะครับตัวเนี้ย สุดยอดเลยฟิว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  ฟิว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  เล่นเป็นผลไม้เลยฟู ครับมาดูตรงนี้กันนะครับ ส่วนตรงเนี้ย มันยิงได้ครับผมไอ้ที่ผมชี้อยู่เนี่ยเห็นนะ เนี่ยตรงเนี้ย จะลองยิงให้ดูแล้วกัน นะครับแป๊บนึง นะครับผมจะยิงให้ดูแล้วกัน โอ้ มานี่นะครับผม นะครับกระสุนมันนะครับ นี่แหละครับ
ในศึก M150 พลังมาตรฐานโลก 68 ปี
ขอใส่ก่อน
โดยมอบผ่านท่านพลอากาศโทบุญเอกดวงอุไรเจ้ากรมสรรพาวุธฐานอากาศ
ยิงได้4อันนะครับนี่
เริ่มแรกนะครับบริษัท
ก็อย่างนี้เห็นก็ได้ครับ
การบินจำกัด
สวัสดีสิ โอ้โหไฟดับ
ตามมาด้วยโรงเรียนระเบียบ
นะครับนี่ เนี่ยมีดตัวนี้มันสุดยอดมากๆครับผม ซึ่งผมต่อเสร็จแล้วแต่แท็บเล็ตอันใหญ่ก็อาจจะไม่ได้ดูกันนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นเรื่องไงอะ แฮร์รี่พอตเตอร์คือมัน แท็บเล็ตนี้มันแบบยังมันไม่ดีอะ กล้องมันยังไงอะไม่โอเคนะ ก็เห็นกันอยู่นะครับตัวนี้นะแล้วก็มาดูรายละเอียดตัวโกงนะครับ เห็นมีดดาบตรงนี้ไหม สุดยอดนะผมมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย สุดยอด หน้าโกงนะครับ
กรุ๊ปจำกัดบริษัท
เห็นไหมครับ
จำกัด
สุดยอด
สยามธรรมนูญ
หน้ามันก็เป็นอย่างนี้เลย ซึ่งผมต่อเสร็จแล้วนะครับแต่วันนั้นผมจะลงคลิป ต่อแบบ stream สดเลย แต่มันลงไม่ได้เครื่องมันแลก เกิดอาการค้างเยอะครับผม ก็อย่างที่บอกกันไปนะครับ ที่ผมให้รีวิวไข่ Star Wars นะครับเป็นไงครับนั่นแหละที่ผมชี้เนี่ย ซึ่งผมก็ ยังไงอะ
ดร.วิรศักดิ์พระดานะครับมอบจำนวน
ซึ่งมันก็แบบมันโอเคนะครับแต่ผมจะไปซื้อไปนะครับ ซื้อตัว ประมาณนี้นะครับ
สิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองคลองหลวง
นะครับ นี่ ก็แค่นี้แหละ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน <laughs> ลืม อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย โอเค ตูดุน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 ตูนตูน ตูดุนตูดุนตูดุนตูนตูดุนตูดุนตูดุนตูน ตูนตูนตูดุนตูดุนตูนตูดุนตูนตูน ตูดุนตูดุนตูน ตูนตูน ซึ่งวันนี้ กับคลิป battle ซึ่งวันนี้ก็มาพบกับ เงาปริศนามาโดยไม่ทราบสาเหตุ ใครฟุบ ฟุบ
2 นาทีอีกแล้ว2 นาที ทำอะไรอะแฟงชูนิ้วอะไรอ่ะ
นิ้วคุณ มีวิญญาณผ่านไปอย่างรวดเร็ว จึงไม่ได้ทราบสาเหตุเลยว่ามันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำโจมตีก่อนเลย
ทำไมก็ต้องดีใจก่อน